The Hero คนต้นแบบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันอีกครั้งในรายการ The Hero คนต้นแบบกับฮันนี่ค่ะ เราเจอกันเป็นประจำทาง เอ แบค Channel นะคะ พร้อมเรื่องราวดีๆของบุคคลที่น่าสนใจ ซึ่งจะมาเป็นแรงบันดาลใจหรือ Inspiration ให้ทุกท่านนั้นดำเนินชีวิตด้วยสูตรสำเร็จแน่นอนนะคะ วันนี้ค่ะเราจะไปพบกับนักการตลาดท่านหนึ่ง ซึ่งต้องบอกว่าคร่ำหวอดในวงการนี้มากว่า สิบห้า ปีแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักการตลาดในธุรกิจกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคที่เขาเรียกกันว่า consumer product นะคะ ยังรวมทั้งในส่วนของธุรกิจโทรคมนาคมอีกด้วยค่ะ นอกจากที่ท่านจะทำงานในสายการตลาดแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังมีการแบ่งเวลาไปเป็นอาจารย์พิเศษ วิทยากรรับเชิญตามมหาวิทยาลัยต่างๆ แล้วก็มีการบรรยายให้กับองค์กรต่างๆ อีกด้วยนะคะ และแขกรับเชิญของเราในวันนี้ยังเป็นศิษย์เก่า เอ แบค ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปพบกันเลยกับคุณพงศกร คอวนิชค่ะ
กรุงศรี เอส เอ็ม อี ให้ธุรกิจคุณก้าวต่อไป โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ แปด สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หรือ หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะเราอยู่กับคุณพงศกร คอวนิชแล้วนะคะ ซึ่งก็คือฮีโร่คนต้นแบบของเราในวันนี้ขออนุญาตเรียกพี่กอล์ฟแล้วกันนะคะเพราะว่าเป็นรุ่นพี่
ครับผม
เอ แบค <laughs> ตอนนี้พี่กอล์ฟนี่คือทำอยู่ที่
ครับ
AIS ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
งานปัจจุบันทำอะไรบ้างคะ
ก็เป็นงานด้าน Marketing Communication นะครับ ก็คือว่าที่ AIS เนี่ยเรามี Product มี Product แต่ละตัวแตกต่างกันไป มี Product เกี่ยวกับระบบเติมเงิน ระบบรายเดือน หรือเราทำ partner กับ Handset แต่ละยี่ห้อนะครับ ผมก็อยู่ใน part ที่เป็น Marketing Communication เพราะฉะนั้น Product แต่ละคนก็จะมา brief ว่ามี Offer แบบนี้ที่จะทำให้กับ Consumer
ค่ะ
มี Service แบบนี้ที่จะทำให้กับ Consumer ไป partner กับ Handset ยี่ห้อนี้ ก็จะมา brief ให้เรา เราก็จะมาทำแผนในการทำสื่อโฆษณา ทำการประชาสัมพันธ์การวางแผน
เรียกได้ว่าเป็นคนเชื่อม
ครับผม
นะคะ จากองค์กรผลิตภัณฑ์ไปสู่ผู้บริโภค
ครับ ครับ คือพยายามถ่ายทอดสิ่งที่ทางบริษัทอยากนำเสนอให้กับ Consumer เราก็มาแปลเป็นภาษาการตลาดหรือภาษา Consumer ที่ใช้สื่อแต่ละช่องทางในการที่จะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายของแต่ละ Product นั้นๆนะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นงานด้านการตลาดซึ่งมีความสนุกสนานแล้วก็มีความท้าทายอยู่
ครับ
ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ กว่าที่จะมาเป็นพี่กอล์ฟในวันนี้นะคะ พี่กอล์ฟก็ทำงานมาหลายที่หลายอย่างหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังโดยละเอียดในช่วงต่อๆไปที่คุณผู้ชมเราจะสนทนากันนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ เพื่อที่จะให้รู้จักตัวตนของพี่กอล์ฟเนี่ยนะคะ ต้องขออนุญาตย้อนไปตั้งแต่สมัยยังเด็กๆเลย
ครับ
เด็กๆนี่เป็นยังไงคะ
เด็กๆเหรอฮะ ก็เป็นเด็กตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็ชอบเล่นกีฬา สมัยเด็กๆก็ชอบเล่นกีฬาก็ตัวเล็กนิดเดียวแต่ฟุตบอลอ่าอาจารย์ก็ให้เป็นเป็นหัวหน้าทีมเพราะเราอาจจะเป็นคนที่ชอบชอบคิดชอบคุยชอบออกความเห็นนะครับครับ
ค่ะ สมัยที่เราเป็นเด็กเนี่ยเคยมีความฝันไหมคะว่าเนี่ยวันหนึ่งเราจะเป็นอะไรโตมาเราจะเป็นนักกีฬาหรือเปล่าหรือว่าเราจะเป็นพ่อค้านักธุรกิจ
ฮะ ไม่ไม่ได้คิดเลยครับเพราะตอนเด็กๆผมว่าคงคงไม่ได้คิดไกลขนาดนั้นแต่คงคิดในระยะสั้นๆว่าสมมติว่าเราโฟกัสกับเรื่องเรื่องกีฬาเนี่ยเราก็อยากชนะเราก็คุยกับทีมทีมงานเราคือนักฟุตบอลตัวเล็กๆเนี่ยว่าเราจะชนะทีมคู่แข่งเนี่ยทำยังไงจะวางแผนตำแหน่งยังไงนี่ตัวใหญ่นี่ตัวเล็กนี่ชอบวิ่งเร็ววิ่งช้าก็วางทีมกันที่จะไปแข่งกับคู่แข่ง
ค่ะ
แล้วก็ถือว่าเล่นเพื่อความสนุกแล้วก็เพื่อฆ่าเวลาในช่วงว่างด้วยนะฮะแล้วก็เรียนก็ไปพร้อมๆกันครับ
ค่ะ และจริงๆตอนที่เราเรียนเนี่ยเราเลือกเรียนสาขาไหนเป็นพิเศษไหมคะตั้งแต่ชั้นมัธยม
ครับ
มาจนถึงมหาวิทยาลัย
ครับ
วางแผนเรื่องการเรียนยังไงอะคะ
ตอนสมัยที่ผมเรียนเนี่ยผมว่าตอนที่เรียนเนี่ยก็เรียนด้านสายวิทยาศาสตร์นะครับก็มองว่าเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าแนวนิยมก็อยากจะไปเรียนเป็น engineer เป็นวิศวกรเป็นเป็นหมอก็เลยเรียนทางทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับแต่พอพอไป entrance ปั๊บเนี่ยเราก็ entrance ไม่ติดในสิ่งที่เราอยากจะได้ผมไป entrance ติดที่คณะเกษตรเกษตรศาสตร์ซึ่งเป็นสายวิทย์เหมือนกันซึ่งพอ
วิทย์คนละแนว
คนละแนวกับที่เราอยากจะได้
<laughs> ค่ะ
ซึ่งก็ทำให้เป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกันนะฮะเพราะว่าพอพอเข้าไปเรียนก็เข้าไปเรียนนะฮะเข้าไปเรียนอยู่ปีหนึ่งแล้วก็ค้นพบว่าไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะได้ตอนที่เราเรียนมัธยมเราคิดว่าเราเรียนเรียนวิทยาศาสตร์เรียนฟิสิกส์ชีววิทยาอะไรพวกนี้เป็นสิ่งที่เราคิดว่าจะทำให้เราไปสู่อนาคตได้ก็เลยเกิดจุดเปลี่ยนพอขึ้นปีสองก็เลยไม่ไม่ไม่ขอเรียนต่อไปบอกที่บ้านว่าขอขอเปลี่ยนดีกว่าก็เลยลองมาเรียนที่
อืม
เอ แบค
อ๋อค่ะก็เป็นที่มาของการมาเรียนบริหารธุรกิจ
นะครับ ครับ
แล้วก็เลือกสาย
ครับ
ไม่ต้องสงสัยเลยการตลาดหรือเปล่าคะ
ครับการตลาดครับเพราะว่าตอนที่ที่เข้า เอ แบค เนี่ย เอ แบค ก็มีชื่อด้านด้าน business นะครับแล้วการตลาดเนี่ยก็เป็นเป็นเป็นอะไรเป็นเป็นสาขาวิชาที่ที่มีชื่อเสียงของ เอ แบค ณ เวลานั้นถึงตอนนี้ก็ยังมีชื่อเสียงอยู่นะฮะก็เลยเลือกทางด้านทางด้านการตลาด
ค่ะ
แล้วก็อาจจะประกอบด้วยเป็นคนที่ชอบคิดชอบชอบชอบทำอะไรเยอะๆชอบทำกิจกรรมมาก
ค่ะ
ก็เลยน่าจะเหมาะกับตัวเองมากเพราะว่าถ้าเกิดเราไปโฟกัสไปเรียนด้านด้าน accounting ด้าน finance เนี่ยอาจจะไม่ใช่
ตัวเลขเบลออาจจะเบลอได้หรือเปล่าคะ
ครับ ก็เลยเป็นด้านการตลาดน่าจะน่าจะเหมาะกว่า
ค่ะ จริงๆแล้วการที่เราจะเป็นนักการตลาดที่ดีได้เนี่ยต้องเราต้องมี คือความคิดใหม่ๆตลอดเวลาหรือเปล่าคะหรือว่าต้องทำกิจกรรมหรือเปล่าเพราะว่าได้มีโอกาสพูดคุยกับคนจำนวนหนึ่งเนี่ยทุกคนจะเป็นลักษณะเดียวกันคือว่าเป็นคนชอบทำกิจกรรม
ครับผมว่า
มันสัมพันธ์กันยังไงคะ
มีมีความมีความคล้ายๆกันของคนการตลาดนะฮะที่ที่จะต้องมีความที่ชอบคิดนะครับชอบทำอะไรหลายๆอย่างที่แปลกๆไม่ซ้ำจำเจนะครับแล้วก็ชอบที่จะหาความรู้ใหม่ๆชอบคุยกับคนเยอะๆเพราะว่าการที่ได้คุยกับคนที่แตกต่างไปเนี่ยทำให้เราได้มุมมองที่แตกต่างเพราะว่างานด้านการตลาดเนี่ยเป็นงานที่ไม่ได้มีสูตรสำเร็จว่าทำแบบนี้หนึ่งบวกหนึ่งจะต้องเป็นสอง
ค่ะ
หนึ่งบวกหนึ่งสามารถเป็นสามได้ก็เลยก็เลยคิดว่าสิ่งสิ่งนี้แหละที่อาจจะเหมาะกับเราแล้วเราก็พยายามที่จะหาความรู้เพิ่มเรื่อยๆ
ค่ะตอนอยู่ เอ แบค เนี่ยมีสิ่งประทับใจอะไรบ้างไหมหรือว่ามีผลงานชิ้นโบแดงอะไรไหมคะ
ครับ
ดังด้านกิจกรรมหรือว่าที่คิดว่าเนี่ยแหละเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้พี่ก๊อฟเป็นพี่ก๊อฟวันนี้
เอ่อสำคัญมากนะตอนที่ทำ เอ แบค เนี่ยผมผมเรียนก็ไม่ได้ไม่ได้เก่งมากนะครับเรียนกลางๆแต่หนักๆคือทำกิจกรรมเยอะมากตั้งแต่เข้า เอ แบค มาทำกิจกรรมรับน้องทำกิจกรรมงานคริสต์มาสงานลอยกระทงกิจกรรมชมรม
สันทนาการทั้งนั้นเลย
ถ้าเกิดคนในยุคที่ผมเรียนเนี่ยเขาจะรู้
<laughs> ค่ะ
รู้ว่าผมเป็นคนทำกิจกรรมมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันหนึ่งที่เป็นชิ้นโบแดงถ้าเกิดถามถึงก็คือเรื่องของการทำบริษัทจำลอง
อืม
เกี่ยวกับศูนย์การค้าจำลอง
ดัมมี่หรือเปล่าคะ
จริงๆเรามีดัมมี่นะฮะอันนั้นผมไม่ได้ทำดัมมี่ผมไปทำเป็นเป็นเซลล์ขายช่วงช่วงซัมเมอร์แต่ผมไป create โครงการที่เรียกว่าศูนย์การค้าจำลอง
คืออะไรคะ
โดยที่ว่าผมไปดีลกับห้างเซ็นทรัลผมเห็นบริษัทจำลองเขาให้นักศึกษาไปขายใช่ไหมครับผมบอกว่าผมจะเอาศูนย์การค้าเซ็นทรัลเนี่ยมาไว้ใน เอ แบค แล้วไปดีลกับห้างห้างเซ็นทรัลเนี่ย
ค่ะ
มาไว้ใน เอ แบค โดยที่ว่าห้างอันนี้เนี่ยจะต้องมีร้านดังกินโดนัทร้านจอห์นเฮนรี่ร้านอ่าอ่า เอ แอนด์ ดับเบิลยู ร้านอาหารต่างๆร้านเสื้อผ้าต่างๆให้เหมือนกันในห้างเซ็นทรัล
และจำลองตรงไหนคะ
จำลองตอนที่ว่าเราก็ไปดีลมาได้ทั้งหมดยี่สิบร้านค้าซึ่งเซ็นทรัลเป็นตัวกลางใช่ไหมครับเอายี่สิบร้านค้าเนี่ยมาให้เราแล้วเราก็บอกบอกนักศึกษาว่านักศึกษารวมทีมกันมานะสิบคนเป็นหนึ่งทีมเพื่อที่ว่าคุณจะได้ assign คนคนนี้เป็น เอ็ม ดี คนนี้เป็น Finance คนนี้เป็นบัญชีคนนี้เป็น Marketing คนนี้เป็น Sale แล้วรวมมาเป็น Management Team แล้วมา pitch กันว่าคุณจะได้ร้านอะไรไปบริหาร
ค่ะ
แล้วเราก็ทำร้านจริงๆเปิดขายในห้างใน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 เอ
ใน เอ แบค
แบค เป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์เพราะนั้นเนี่ยเขาต้องทำแผนการตลาดมาว่าถ้าเกิดเขาได้ร้าน เอ แอนด์ ดับเบิลยู เนี่ยเขาจะวางแผนยังไงในช่วงเจ็ดวันวันแรกมีเปิดตัววันที่สองมีการเซลล์มีอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ทุกร้านจะต้องทำแผนการตลาดมาเพราะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการแค่ทำ Marketing Plan Contest เป็น paper แต่ทำ Marketing Plan Contest มาแล้วเนี่ยจะต้องเอาแผนเนี่ยไป implement จริงด้วย
ค่ะ
มีการขายได้เงินเข้ามามีการขาดทุนเพราะต้องมีเงินไป invest ในเรื่องของ logistics แต่เราเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการที่จะดีลกับห้างให้คุณเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
คุณก็ไปคุยกับ เอ แอนด์ ดับเบิลยู เป็น เครื่องก็เอาเครื่องมาปั๊มเงินอยู่ใน เอ แบค เลย อ่าเป็นจอห์นเฮนรี่ก็ไปดูว่าจะเอา item ไหนมาขายใน เอ แบค
ค่ะ
ทำกันหนึ่งอาทิตย์เป็นเป็นเป็นโปรเจกต์เดียวที่มีเกิดขึ้นใน เอ แบค
และมีเม็ดเงินสะพัดไหมคะ
มีเม็ดเงินสะพัดจริงฮะ
กี่ล้าน
ผมจำตัวเลขไม่ได้อะก็ก็ไม่ไม่น้อยฮะเยอะมากเพราะว่าแต่ละคนต้องบริหารเงินตัวเองนะคือเงินไม่ได้เข้าไม่เข้าไม่ได้เข้าโครงการผมนะผมเป็นแค่
ไม่น้อยนะคะเพราะว่า ค่ะ
management วางแผนให้
ค่ะ
profit loss เป็นของทีมนั้นๆไปเลยแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเขาได้ขณะที่เขาเป็นนักเรียนเป็นนักศึกษาที่แบบเขาได้วางแผนทำการตลาดจริงๆครับ
อื ม ค่ะ โอ้ ก็เหมือนกับ Reality Program เลยถ้าเกิดเปรียบเทียบกันนะคะนี่คือเป็นผลงานชิ้นโบแดงของพี่ก๊อฟในสมัยนั้น
ครับ ใช่ใช่ ซึ่งอันนี้เป็นเป็นจุดที่สำคัญมากกับชีวิตผมนะเพราะว่าตอนที่จบเนี่ยเราก็ต้องไปสมัครงานตอนที่ผมจบเนี่ยก็ไปสมัครงานหลายที่มากช่วงนั้นนะ พี เอ็น จี เข้ามาที่ที่เมืองไทยแล้วก็พยายามที่จะเอานักศึกษาที่ที่ที่ค่อนข้างทำกิจกรรมมากหน่อย เอ็ม ดี ของ Dummy Company แต่ละแต่ละมหาลัยนะฮะ เอแบค
ค่ะ
จุฬาธรรมศาสตร์เขาเอาไปหมดเลย
คือเขาสรรหาแต่ว่าคนเด่นๆเท่านั้น
ครับ ที่ทำกิจกรรม
ที่ทำกิจกรรม
ไม่ได้เป็นคนที่เรียนเก่งอย่างเดียวนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งพวกนี้ก็เรียนเรียนดีด้วยแล้วก็ทำกิจกรรมด้วยผมก็เรียนกลางๆก็ทำกิจกรรมด้วยเขาก็มาฮันผมไปเหมือนกันไปทำที่ พี เอ็น จี
อืม
แล้วก็อันนึงนี่เป็นความลับที่ผมจะต้องบอกปกติเข้า พี เอ็น จี เนี่ยจะต้องสอบอ่า aptitude test
ค่ะ
ถ้าไม่ผ่านทั่วโลกเนี่ยเขาไม่ให้เขาไม่ให้เขาไม่ให้เขาไปทำงานผมก็ไปสอบสอบไม่ผ่าน
ผ่านไหมคะ <laughs> ทำไมล่ะคะ
รอบแรกไม่ผ่าน
อืม
ก็เขาก็มีจดหมายปฏิเสธมาว่าโอเคไม่ผ่านก็เลยผ่านไปสักเดือนหนึ่งก็ เอช อาร์ ก็เรียกอีกทีหนึ่งคงดูจาก record ผมว่าผมเป็นหนึ่งใน list ที่ทำกิจกรรมเยอะ
Potential แน่ๆอืม
ก็เรียกเรียกเข้ามาอีกรอบหนึ่งก็ไป test
ค่ะ
ก็ผ่านก็ได้เข้าไปนี่คือกำลังบอกว่าอ่าก็เป็นเป็นสิ่งที่ที่ทำให้เราได้ได้จากการที่เราช่วงช่วงที่เราเรียนที่แบบนะครับ
ค่ะ
ทำกิจกรรมเยอะมากแล้วก็ได้ได้สิ่งที่ดีคือไม่ใช่แค่ว่าได้มาเป็น record นะจากความที่เราเรียนหรือว่าเรียนรู้จากจากการทำกิจกรรมเป็นทีมเวิร์กเนี่ยเอามาใช้ในงานได้ด้วย
ค่ะ อืม ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ส่งผลให้พี่กอล์ฟนั้นได้ทำงานกับ
ครับ
พี แอนด์ จี เลยนะคะแต่หลังจาก
ครับ
พี แอนด์ จี แล้วเนี่ย ก็ยังมีโอกาสได้ร่วมงานกับบริษัทชั้นนำของโลกอีกหลายบริษัทด้วยกันนะคะ ก่อนที่จะมาอยู่ที่ AIS เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
แต่ตอนที่เราทำงานเนี่ยเราก็สนุกนะครับสนุกมากทำที่ พี เอ็น จี เป็นประสบการณ์ที่ดีมีส่งไปเรียนคอร์สต่างๆนานา แต่ตอนที่เราจบปริญญาตรีเนี่ย ที่ พี เอ็น จี เขามีรับปริญญาโทเหมือนกัน
ค่ะ
ก็คือเป็นโทจากทั้งเมืองไทยและจากต่างประเทศ เวลาเราคุยกับรุ่นพี่ที่เขาเป็น ปริญญาโทเนี่ย รู้สึกว่าเออเขาพูดได้มีหลักการมีแนวทางโน้มน้าวเรา
ทีนี้กลับมา
ครับ
พร้อมกับความรู้วิสัยทัศน์ที่กว้างขึ้นแต่ว่าไม่ได้มาอยู่
ครับ ครับ
พี เอ็น จีแล้วไปอยู่บริษัทคู่แข่ง
ครับ
The Hero คนต้นแบบ